<laughs> เดิมข้าคิดว่าขุนนางแผ่นดินฮั่นอย่างท่านเนี่ย คงเจรจาต่อหน้าทหารทุกคน อย่างมีปัญญา ไม่นึกเลยว่า จะพูดจาจ้วงจาบหยาบช้าเช่นนี้ ขอให้ทุกท่าน ฟังข้าพูดสักคำ สมัยพระเจ้าเฮียนเต้เลนเต้ บ้านเมืองเสื่อมสุดเพราะพวกขันที ทำจนบ้านเมืองระส่ำระสายไปทั่ว หลังปราบกบฏ ตังโตะลิฉุยกุยกีคิดการทรยศ จับตัวฮ่องเต้เข็นฆ่าชาวบ้าน ดังนั้น พวกไร้ปัญญาหน้าซื่อใจคดจึงพากันเป็นใหญ่เสวยสุข พวกเหี้ยมโหดเหล่านี้พากันเป็นใหญ่ พวกสุนัขรับใช้ก็ได้ดิบได้ดี ทำให้บ้านเมืองเสื่อมทรุดอย่างหนักทวยราช เดือดร้อนกันทุกหย่อมย่า บ้านเมืองวิกฤตเช่นนี้ ท่านอองลอง ทำอะไรบ้างล่ะ ชีวิตของท่านอองลอง ข้าเองก็พอจะรู้อยู่บ้าง บ้านเดิมอยู่ติดชายทะเลเมื่อได้มาเป็นขุนนางก็ควรช่วยเหลือบ้านเมืองสร้างความรุ่งเรือง แต่นี่กลับไปช่วยโจรแย่งชิงอำนาจ โทษนี้หนักนัก กรรมต้องตามสนอง
เจ้าคงเป็นหน้าโง่เจ้าบังอาจ
หุบปาก เจ้าไร้ยางอาย ไม่รู้หรือคนทั้งแผ่นดินต่างอยากฉีกเนื้อเจ้า ยังกล้ามาทำปากเก่ง สวรรค์ไม่ได้ให้สิ้นแผ่นดินฮั่น เล่าปีทรงสืบราชสมบัติครองเมืองเสฉวน
โอ้
พระเจ้าเล่าเซียนทรงรับสั่งให้ข้าปราบโจรเจ้าก็แค่ขุนนางสอพลอรู้แต่รักตัวกลัวตายหวังเสวยสุขยังกล้าบังอาจมาอ้างฟ้าดินต่อหน้าข้า
เขาด่าท่านอองลอง
เจ้ามันคนไทยโจรปล้นชาติ
โอ้
แม้จะต้องสิ้นใจตายในวันนี้ ข้าอยากรู้ว่าเจ้าเองมีหน้าไปพบบุรพกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่นหรือ
เขาด่าท่าน
ข้า ก็
โอ้โห
ไอ้ข้าสองเจ้า
โอ้โห
อยู่จนแก่ปูนนี้แล้ว ยังไม่มีความชอบสักอย่างรู้แต่เล่นลิ้นลมปากช่วยโจรปล้นชาติ สุนัขขี้เรือนอย่างเจ้า
เจ้า
ยังกล้ามาเห่าหอนต่อหน้าข้าอีกเชียวเหรอ
ท่านอองลอง เย็นนะ ท่านอองลองอุ้ย
เจ้า
ข้าเกิดมาไม่เคยพบเห็น
เจ้า
คนไร้ยางอายสิ้นดีเช่นเจ้า
เจ้า
ท่านอองลอง ท่านอองลอง อ้าวโอ้โห ด่าซะหงายท้องเลยอุ้ยท่านอองลอง ท่านอองลองแน่ จะมารู้ว่าเขาด่าอีกท่านอองลอง ฮะอ้าว ท่านอองลองท่านอองลอง
เป็นไงบ้างท่านรอง
ท่านอองลอง ด่าช็อกเลย โอ้